วันเพ็ญเดือน12น้ำคะนองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วจะมารำวง โอ้ สวัสดีครับโอ้กลับมาอีกครั้งกับเกม Eve นะครับ Eve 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 นะครับ ก็วันลอยกระทงเพิ่งผ่านไป2วันนะ วันนี้วันพฤหัสนะครับเวลาเอ้ยไม่ใช่วันพฤหัสวันศุกร์เวลาประมาณ5 โมงนะครับ แล้วก็ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ30พฤศจิกายน255นะครับ วันลอยกระทงก็วันที่28ครับเพิ่งไปลอยมาใครจะไปลอยกระทงออนไลน์ก็ได้ครับผมให้ลิงก์ไว้ในแฟนเพจแล้วนะครับ โอเคครับมาต่อเลยครับ Eve นะครับ ผมเล่นไปไกลแล้วเนี่ย ถึงไอ้แกลลี่แล้ว เจอแกลลี่แล้วไหนก่อนมาต่อที่นี่กันก่อน ใช่เซฟนี้ปะวะ ไอ้นี่ก็เดี๋ยวคนดูงงต้องเริ่มเดี๋ยวเสียงดังเกิน โอเค ต้องเริ่มใหม่ ได้แล้ว เอาให้จับเดี๋ยวก่อนตรงไหนวะ ออกไงวะ ลืม ผมจะไปรู้มานะครับก็คือ เริ่มใหม่เลยกันนะครับจะรู้มาก็คือถ้าจะเล่นแล้วให้เซฟได้เนี่ยต้องไอ้นี่ด้วย ต้อง อะไรวะ <laughs> ลืมบทเดี๋ยว ต้องแปลงแตกไฟล์ด้วยนะครับ ให้เป็นไฟล์โฟลเดอร์ธรรมดาเหลืองๆโอเคไม่ต้องแปลข้าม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  จะได้แบบเร็วๆความเร็วเหนือแสงนะครับ ไม่ได้นานนะเนี่ยเกือบเดือนแล้วเนี่ย ข้ามไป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  ข้าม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  ข้ามข้าม เร็วเร็วเร็ว ข้าม โอ้ยกดแซดย้ำๆเลยครับเนี่ย แล้ว โอเคครับอันดับแรกไม่ต้องสนใจใครนะครับ เลี้ยวขวาเหมือนเดิมครับ90องศานะครับจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายที90องศาในขวามือซ้ายมือของอีฟ ก็มาที่รูปนี้ครับแล้วก็กดที่รูปครับแล้วก็จะหลุดเข้าไปอีกโลกหนึ่ง แล้วไฟก็จะดับนะครับ แฟบ ไม่ <laughs> ใช่เนี่ย เราไปไหนต่อวะ เราก็จะเจอหน้าเลือด เนี่ยเราไฟเสียเราจะเสียเรากลับขึ้นไปข้างบน เราก็มาที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมากลับมาที่เดิมแล้วก็จะเจอนี่ ใครมาป้ายสีไม่รู้นะครับ คำอีกูไม่ไปหรอกเอ้ยต้องกดก่อนกดก่อนลืม ไม่ต้องสนใจใครครับทำแบบผมแบบเร็วๆนะครับ เป็นสปอยไปเลยเนี่ย โอเค คนก็จะหายหมดนะครับ แล้วก็มานี่ แล้วก็เข้าไปเลย แล้วเราก็รีบมาเลี้ยวขวาไปเลยนะครับ ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับเล่นต่อจากที่แล้ว ก็ดันมันออกไป ก็เข้าไปทำไงต่อวะเดี๋ยวเราจะเจอผีตาโบครับเจ๊เอ๋ เอ๋ <laughs> ดีใช่ก็เป็นโจร ทางหายครับสังเกตนะเมื่อเราก็ไปตรงนี้ เราก็เซฟไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เอา ไฟล์แรกเลยดีกว่า ตอนนั้นเท่าที่จำได้นะเราน่าจะมาติดตรงมือนะครับ ประมาณตรงนี้ครับมืออุ้ย ลืม คีย์บอร์ดลื่นเกิน save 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 หนึ่ง ต่อ เฮ้ยไม่ได้ แล้วก็เจอแมลงสาบครับ คุณ อะไรนะคุณแอสซัสซินนะครับเพื่อนผมเอง เขาได้เรียบร้อยแล้ว แค่เกมอีฟเรียบร้อยแล้วนะครับดูคลิปมันไม่หมดเลย ไม่รู้คลิปแรกหรือคลิปสองคลิปแรกหรือเปล่าไม่รู้ ที่ มันถามว่าใครมากดไลค์วะเอ้ยใครมากด dislike วะ ผมอยากโอ้ย ผมอยากจะบอกอย่างนึงก็คือ ผมกดเองครับ <laughs> แกล้งมันนะครับเอ้าชิบหาย เดินไปชนมือ ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไร เราไม่แคร์ I don't care อะไรมืออยู่เฉยๆเดินไปชนมือไม่เฉยเลย โอ้ เข้ามาก่อนแล้วก็ออก แล้วก็เดินไป ผมกด dislike มันเองแหละครับแกล้งมัน ตอนนี้น่าจะรู้แล้วมั้งว่าผมกดเอ้าทำไมไม่ได้วะได้ save ไปก่อนเลยนะครับ โอเค อุ้ยแม่งเอ้ยแต่ที่เดิมอีกแล้วเอ้า ผมตาย ไอ้สัส อะไรวะ ลืม step ไปเล่น AVA มากเกินไปนะครับเดี๋ยวนะ กลับมาโอเคมันจะไม่โง่ครั้งที่สอง แม่ กะระยะไม่ถูก โอเคเข้าไปในห้องครับประตูสีเขียว เข้าไป วางไปเหยียบตายเอาตายห่าเลยโอ้โทษ แล้วก็เจอ เฮ้ย จะตุยแล้ว ถามมา no no มานี่มานี่ ตายหล่นหล่นทะลุไปเลยโทษ ไม่ได้แดกไม่ได้แดก โอ้โห ก็ออกไปนะครับ เราไปไหนต่อวะ เข้าไปที่ห้องเมื่อกี้ได้กุญแจ เดินอย่างระมัดระวังนะครับอย่าประมาทเด็ดขาดในตรงนี้ save ไปก่อนก็ดี ต้องกลับบ้าน นี่ตรงนี้แหละที่เราติดกันใช่ไหมครับ ผมรู้แล้ว เพราะความฉลาดน้อยของผม โอเคให้หุ่นไป อย่าไปดู นี่ ชาร์จพลังก่อน เยี่ยม มาเลยมาเลยมาเลยเอามาเลย แหวกหัวแตกตายห่าเลย โอเคจะได้หางปลาครับเป็นรูปเป็นหางปลานั่นเอง หัวปลาผมเลยต้องเจอตรงไหนนี่ ต้องไปเล่นซ่อนแอบไปนี่ก่อนซ่อนหาอะไรนี่ ไอหุ่นเนี่ย อ่ะ มันจะให้สีอะไรมาไม่รู้ ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นอ่ะเปิดตู้เนี้ยเจอเลย นะ แล้วมันก็บอกมันให้รางวัล ให้รางวัลกับเรานะ รางวัลของมันก็คือนี่นะ โอเค เราก็จะได้ส่วนหัวกับส่วนหางมาเปิดก็จะเป็นแมวน่ารักจุงเบยก็จะ ทำตาโตนะ แฟบ แมวตัวเดียวมันร้องโอ้ ต่อ save ก่อนนะเราเจอผีน้ำแฟบผีน้ำลายผีน้ำลาย แบบซักผ้าคิดได้ว่า save หนึ่งไปอย่าไปเหยียบนะครับไม่งั้นคุณจะลดเลือดคุณจะลดทันที แล้วมาถุยอะไรในห้องสมุดวะเนี่ย เดี๋ยวบรรณารักษ์ก็ด่าหรอก ไม่รู้เรื่อง มายาห้องสมุดเคยเรียนไหมเนี่ย สงสัยตอนเด็กไม่เคยเรียน อุ้ยโอ้ตกใจ เรามานี่ ตอนนี้เรามา แล้วเราก็มาตรงนี้ตรงนี้ครับคือที่ใหม่ที่เราจะมาต้องมาเมื่อกี้ก็จะมีคนเล่นโยคะกันอยู่เนี่ย โอเค เสียงผมจะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าเปลี่ยนไมค์ใหม่ วันนี้คนสีขาวเนี่ยมันก็จะบอกนู่นนี่นั่นนั่นเราไม่ต้องสนใจอะไรเราไปตรงนี้เลย ตรงนี้ปะวะ ไม่ใช่เว้ย โหทีเดียวรถสองทีเหรอวะเนี่ย เห็นพี่เอกอะจำไม่ได้พี่เอกไปตรงไหน HEARTROCKER ของเรา มาได้แล้วสี่ อะไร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  ข้างนอกต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน เอื้อ คนบอกรหัสตายเอ้ยโดนเยอะสุดเลยครับไอ้สีขาว ลบลีกลบลีกลบลีก ไม่ save password มันต้องอะไรทั้งสิ้นแหละ115 11166เออ นี่ก็เอารหัสจับไปก่อนนะ ได้ไหมเนี่ยได้ด้วย เก็บแอปเปิล ไปมาไม่รู้ เก็บแอปเปิลแล้วไปไหนวะ อุ้ย เก็บแอปเปิลแล้วก็ ปาก เยี่ยม ไม่เอาไม่เข้าอย่ากินกู เออ ตรงนี้ต้องระวังน่าจะมีอะไรอย่างบางอย่าง อ้าวอุ้ยอุ้ย อะไรอะไรอะไร มีดมาอะไรอะไร ไปไหนต่อว่ามีทางไหมเนี่ยตอนนี้ผมจำไม่ได้แล้วอุ้ยอะไรผ่านไปแป๊บแป๊บแป๊บ อะไรอ่ะแล้วกบมาเป่าอะไรแต่วะเนี่ย ตรงนี้นะครับ ผมไม่รู้แล้วว่าไปตรงไหนต่อ เซอร์มันน่าจะมีเซอร์ไพรส์ เขาบอกให้มาที่รูปนะตอนนั้นเล่นกับคุณสตาร์ อุ้ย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  อะไรวะ เอาล็อกกูจะเข้า ต้องรีบมาด้วยโอ้โหความเร็วเหนือแสงตกกระไดตกกระจาย รีบวิ่งกลับมาอู้ อู้ อู้อุ้ยอุ้ยไปไปไป เข้าไป มันตามเรามาไม่ได้ มาที่ลิ้นชัก โหเลือดเหลือหนึ่งอะเนี่ย รีดอ่าน อ๋อเราก็จะดูเป็น เหมือนเรากำลังอ่านอยู่นะครับ Carry Carry and Carry and อะไรไม่รู้ อ้าว Happy birthday for your special day we made a garret what that there's a coin this pie and blah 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 มันบอกมีเหรียญอยู่ในนี้นะครับ มันสนุกดีนี่ จริงเหรอ เฮ้ยเด็กเล่นมีดไม่ดี Now you อะไร let eat กินกันเถอะแล้วก็กินนะครับ ไอ้นั่นก็บอกที่สุดท้ายแฟนสวยก็กินเข้าไป อะไรมันไม่รู้ กินก็คือไม่ เราจะทำยังไงดีมันกินเหรียญเข้าไป ทำไงดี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  แล้วก็ไปหาแม่นะครับ แม่มีปัญหา อะไรล่ะลูก อ๋อมันภาษาเกี่ยวกับนักเรียนอะไรว่า study นักเรียนเหรอ มันเหรียญมัน อะไร ไม่รู้ เหรียญมันเข้าไปอยู่ในพายแล้วมีคนแดกเข้าไปอ่ะแม่ทำไงดีอ่ะ อ๋อเดี๋ยวแม่จัดการให้นะ ฉันจะทำไงดี เอื้อล้นอู้ ไงต่อเฮ้ยเพื่อน เจอมีมาแล้ว อ้าว ไอ้เหี้ยนี่แม่งโรคจิตแม่งฆ่าเพื่อนเฉยเลย เหลือหนึ่งนะครับตอนนี้ โอ้ย save โอ เค มา ไหนต่อวะ ซ้ายขวาซ้ายขวาไปขวาแล้วกันขวาและซ้ายดี เฮ้ยแกรี่ นายฉันมาถึงนายแล้วแกรี่ save ไปก่อนครับ นะไอตัวนี้ยังอยู่ไหนปะเดินอยู่นะ ตัวอะไรไม่รู้ หน้าตาเหมือนเราเลย วิ มีอะไรปะวะ เฮ้ย อะไรอะนายทำอะไรของนายอะ ออกมาไม่ได้ออกมาไม่ได้ควายอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยออกประตูออกไม่ได้ไอ้สัส ออกประตูไม่ออกมึงออกนี่เลยเหรอ โอ้โห ออกหน้าต่างเลยอะเด็กเถื่อนว่ะ เด็กเถื่อนโรงเรียนโหดไปแล้วมึงอ้วโอ้ย กลับ มามึง อุ้ยมึงจะโอ้มึงจะวิ่งแข่งกูวิ่งมาราธอนวิ่งมาราธอน เอ้ากุญแจจะแล้วว้า ตายเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง อุ้ยมันตามมาไหมเนี่ย เฮ้ เฮียไม่ตาม กุหลาบกุหลาบอะไรอะ กุหลาบสีฟ้านะครับเอาไปให้แกรี่แน่เลย แล้วก็เจอไอ้เหี้ยนั่นอีกแล้ว โอ้แต่หนึ่งไหมเนี่ยกุหลาบแดงเรา save ปั๊มพลังงานได้ไหมเนี่ย มีพลังงานนะครับพลังงาน ไม่ได้ได้ด้วย พบกลุ่มก้อนพลังงานนะครับ ไอ้เพื่อนอะไรอาร์ตแฮกเดอะเพนอะไรวะ อาร์แฮกเดอะเพนเพน คืออะไร ไม่เก่งอังกฤษ อะไรอ่ะ เราต้องไปหาแกรี่ก่อนเปล่า หรืออะไรยังไงอะไรอะไร เฮ้ยมึงตื่นนี้มาช่วยกูดันหุ่นหน่อยเราดันไม่ไหวหรอกเมื่อกี้หุ่นมันขวางทางอยู่เนี้ย ไปไหนต่อวะ ว่าเราต้องไปเอากุหลาบที่อื่นอีก หรือยังไง ล่าท้าผีกัน ไอ้เหี้ยนี่ก็ยังรอกูอยู่มึงจะมา อะไรมึงเนี้ย Lady in the blue. What the hell it is? Jesus Christ. ไปไหนเอ่ย สตูนคืออะไรบริษัทแลกทุย มึงก็ไล่ตาม กูอยู่ได้แล้ว Blue rose red rose red rose blue rose กับ red rose กุหลาบสีแดงกับกุหลาบสีฟ้า ที่ไหนต่อวะเนี่ย อันนี้อะไร art you don't know คุณไม่รู้หรอกว่า คำศัพท์นี้มันจุดๆแล้วก็หายไปครับ อันนี้ก็อะไรไม่รู้เนี่ย ไอตัวทำสกปรกเองอะ ไม่ได้มาตรงนี้ไม่ได้เราต้องไปหาแกรี่ ตื่นแล้วตื่นอะไรอักแฮกเดอะเพน อะไรวะ หรือว่าเรามาผิดทางเราต้องมาตรงนี้ก่อน มันต้องมีอะไรอยู่แถวนี้มันตรงตู้นึง เราถูกแล้วไงไอ้หนังสั้นนะครับ มันเป็นหนังสั้นหนังยาว มีอะไรไม่รู้ อะไร Having fun ไม่ได้เลยเนี่ย ไม่ถูก เอ้ามึงจะถามกูทำ โอ้ยนั่นไอห่านั่นมัน เนี่ยเห็นไหมเนี่ยสีฟ้าตามทางครับไอห่านั่นมันกินกุหลาบเราไปเนี่ย เราทำไงจะได้กุหลาบมา กุหลาบไม่สมบูรณ์นะเดี๋ยวนี้ มันขาดอะไรไป หรือว่าเราต้องมาตรงนี้ก่อนหรือเปล่า ต้องข้ามขั้นตอนหรือเปล่า เราไปเจอไอ้แดงหาแดงนี่มาไง วิ่งเร็วซะด้วย อะไรเลเซอร์ อุ้ยอุ้ย อะไร อ๋อ เลเซอร์ไฟจะ อะไรแวบเมื่อกี้ นี่เพชรบูโรส เยี่ยมนี่เพิ่ม นะเห็นไหมกุหลาบไปแล้ว เรากุหลาบอันนี้ไปให้แกลี่กินนะครับกินเหรอ ไปให้ดมไปดิ ดมเหรอมันก็แปลกๆเลยนะ What's this? The pen's gone out. อีก What is now? There nothing left for you to check. I tell you. แปลว่าอะไร อะไรนี่เกิดอะไรขึ้นนะ มัน what happened? I there you go blah blah left อยู่นี่มา สำหรับคุณอะไรวะ for you to take ไม่ค่อยเก่งสำเนียงเท่าไหร่ I tell you ฉันบอกคุณบอกเลยกูว่า wait รอฉันที่นี่ อะไรวะ แปลมั่วเนี่ย So you are oh Jack heaven there's someone blah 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 อ๋อมัน ยังไงอะ ข้ามไปข้ามไป กุหลาบฉันให้เธอวันวาเลนไทน์ อีฟ อุ้ย เป็นไงล่ะมึงเจอตัวสกปรกเข้าไป <laughs> อนามัยจัดเลยดิ โอ้ฉันไปไม่ได้แล้วมันน่ากลัวเกินไปขอสิงเธอ ก็สิงเรามานะครับ นี่นะแกรี่ดัน ดันให้หน่อยพวก เลยเยี่ยม นะ ก็เข้ามาสิงในเราต่อโหเห็นกูเป็น อะไร ทางเปี่ยวอย่างนี้เสียวๆ save ก่อนเพื่อความปลอดภัย อ๋อขณะนี้เวลา 5:00 นอะไรเนี่ย 5:21แล้วนะครับตอนนี้ก็อาจจะถึง เวลาสมควรแล้วที่เราจะเลิก part 3นะครับ โอเคครับพบกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ